เขาตามชีเหมือนเห็บหมา
ในยามค่ำคืนครั้งนี้ ไม่น่ามีใครอยู่แน่ เจ้าลอยว่า ห้องนี้ต้องเป็นห้องขององค์หญิงศรีอุสาเป็นแน่ ใช่หรือไม่ ฉันเห็น กระโปรงผู้หญิงออกมาต้องเป็นนางสนมคนที่เดินตามแน่นอน ถ้านั้นไม่ผิดแล้วมึงจะหลับทำไม
ชีบา เขาตั้งใจจะนำสร้อยพระสอมาคืน เขาจึงบุกเข้าสู่วังหลวง สายตาเขามองเห็น องค์หญิงศรีอุสาอยู่ภายตำหนัก เขาจะทำเช่นไรครับท่าน
เยี่ยมไปเลย
อ่ะเอาใหม่นะแล้วทำแบบเขา
ไม่ต้องพระเอกเดี๋ยวจะจังไรแดกค่ะ
ไม่ต้องเหรอ โอ้ยจิ๋วสามเจ้าค่ะ
ให้มันเล่นคนเดียว
ช่วยด้วย
หยุด
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ขอทานเอง
อ้าว
ชีบา
ที่ไม่มีหลักเลย
ขอทานตาบอด
ใช่
นี่ เธอโกหกฉันใช่ไหมนึกว่าแล้วเชื่อว่าเธอต้องเป็นมิจฉาชีพช่วยด้วย
เดี๋ยว
ช่วยด้วย
องค์หญิงพระเจ้าค่ะ
อีสัตว์เมื่อกี้ขอโทษทีคุย
จริงอยู่
ฉันเป็น
ที่กล้าวหม่อมชีบา แอบโกหกว่าเป็นชายตาบอดต้องคิดสิพระเจ้าค่ะถ้าไม่ปลอมตัวว่าเป็นตาบอด หล่อๆแบบนี้ร่างกายแข็งแรงแบบนี้ จะเข้ามาในวังหลวงได้เช่นไรก็ต้องปลอมตัวเป็นขอทานและตอนนี้ ขอทานที่ปลอมตัวหลอกองค์หญิงครั้งนี้ มันกลายเป็นรักองค์หญิงแล้ว
นี่ โกหกแล้วจะมาบอกว่ารักกันอย่างนั้นนะ
ใช่ไม่ต้องถามว่ามีแฟนไหมลบหน้าแล้ว ยังไงพี่รักเธอ
แต่ผมก็รักอีกคนหนึ่ง
อ้าวนี่เธอปลอมตัวเป็นขอทานพอเธอไม่แต่งแล้วเธอก็ยังน่าเยี่ยมเหมือนเดิม
ถึงแม้คนเราเนี่ย ต่างชั้นวรรณะกัน
ให้กูน่ารักมั่งก็ไม่ได้
จนบ้าง รวยบ้าง แต่มันไม่ใช่เป็นตัววัดและพิสูจน์อะไรเลยความรักมันอยู่ที่ใจ อยู่ที่การเดินหน้าไปด้วยกันนั่นแหละ
ยังไงฉันจะลองเปิดใจดูนะ
นำสร้อยมาคืน ให้องค์หญิงรับไว้นะพี่เจ้าค่ะ
นี่น้องซันปิดบ้านหรือเขากลับกันไม่ได้นะอยู่เยอะเหลือเกิน
ขอให้เป็นกำลังใจ
คนจนจน
เสียงปรบมือดังๆสักนิดครับผู้ชมครับ
รักหน้า มน ใจ
ให้กับเพลงน้องซันน้องมิวเขมจิรา
จริง ก็แม่ ยอดหญิง
ชะ
อย่านิ่ง ดูได้
น่ารัก
คนดีๆแม้ไม่มี อะไร ถ้ารักจริงจากใจ ก็จะได้ รับไปขอ
ทำอย่างไร สันจึงได้ เกี่ยวดอกเพราะสันไม่มีเพชรคอ ใจน้อง สมนา
ไม่เชื่อ
ยามเราจนต้องเดือดร้อนสองหา แล้ว
หยุดหยุดหยุด แม่หลับ
ส
เกิดมารักคนจนจนหลีกไม่พ้นคนนินทา
ตัวรักไปที่ว่าปรารถนารักยังยืน
เจ้านอนห้องแอร์พี่นอนแค่กลางคืน
จะเป็นไรไหม ถ้าใจเรากลมกลื
ถ้ารักแท้ยั่งยืนน้องไม่เป็นอื่นดอกนา
น
จะรักอยู่คนเดียวไม่และเลี้ยวยิ่งอื่นใด
ตัวรักนานไปก็พี่ชายจะเบื่อระ
อย่าหวั่นไปเลยน้องเอ๋ยมองตา
อย่าทำ
งงไม่งง ขอจงพิษสักคราก่อนวันวิวาห์เธอ
พี่โกหกนะ
โกหกอะไรก็นั่งผิดเอง
ส่วนความน่ารักครับผู้ชมที่เคารพครับ
หมุนเลย
น้องซันไมค์ทองคำน้องหมิวเขมจิรา ดาวตลกผมตกปกไหลยงยุทธลูกหยี เห็นน้องกระต่ายไข่มา
มารักคนจนจนหลีกไม่พ้นคนนินทา
ก็รักมันที่ว่าปรารถนารักยังยืน
เจ้านอนห้องแอร์พี่นอนแค่ค้างคืน
จะเป็นไรไหมถ้าใจเรากลมกลื
ถ้ารักแท้ยั่งยืนที่ไม่เป็นอื่น
น
ทางนี้
ดอกนา คนเดียวไม่ละเลี้ยวยิ่งอื่นใด
ตัวรักนานไปก็พี่ชายจะเบื่อระ
อย่าหวั่นไปเลยน้องเอ๋ยมองตา
อย่าทำเจ้าชู้เดี๋ยวรู้เจต
ขอ คืนนี้จงจุมพี่สักคราก่อนวันวิวาห์ ลาให้สุด ก่อนวันวิวาห์
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณบ้านน้องเหมียวด้วยนะคะบ้าน
ขอบคุณนะคะ
ปูด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากมาแต่เช้า
อุ้ย ตกใจไว้ก่อน
เวลาเมาแล้วไปติดผิด
ไม่รู้ว่า
ไม่เมานะแต่เต้นตั้งแต่เพลงแรกเลยนะ
กูไม่
คือถ้าลิเกเลิกนี่คนนี้คนเดียวที่จะไม่นอนนะต้องต่อเดี๋ยวขาด
กูไม่รู้กูถ้ากูไม่ได้
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
กูก็ไม่เลิก กูไม่เลิกเพราะ
ก่อนวันวิวาห์ วิวา
เอาอันนี้เก็บไว้
ห์ วิวาห์อ่ะ แหมมันจุกน่ารักนะ
อย่าไปแซวเขาเดี๋ยวเขาออกจากบ้านไม่เป็นแอดมินนะ
คือ เธอคือตัวตึงน่ารักเลยเอาเนี้ย ก่อนวันวิวาห์
อุ้ยตายแล้ว คุณพระช่วย
เสด็จพี่
เห็นภาพตำตาคงถึงคราตายไม่กลัวใช่ไหม ถึงมา
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะเพคะ
เหมือนหึง เมื่อมึงมาถึง เหมือนมึงมาท้า กูสุด ระอา จะเอ่ย เมื่อเห็นน้องสันทำใจเสโซ เลยผ่านพะโล เลิกเลย
ลำวง9 รอบครับ
โอ้โห
สาธุนะเจ้าที่เจ้าทางที่ผมจุดธูปบอกเพื่อนกลางวันครับ